สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับผม และนี่ก็คือ lesson 6 นะครับผมบทเรียนที่ 6 แล้วนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าใครแบบว่าเพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยพี่อาร์ตี้จะต้องขอบอกให้น้องว่า อยากให้น้องกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ หรือก่อนก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าน้องดูจากสไลด์แรกเนี่ยน้องก็จะรู้ว่านี่มันเป็นการฝึกแต่งประโยคแล้วนะครับ จาก verb to be verb to do verb to have นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเรางงว่าเอ้ยนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยนะแปลว่าเรายังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้าของพี่อาร์ตี้ทีนะครับผมก็ ก่อนจะดูคลิปนี้เนี่ยอยากให้มีความรู้จากคลิปที่แล้วด้วยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าพี่อาร์ตี้ครับพี่อาร์ตี้คะหนูดูแล้วหนูพร้อมจะลุยไปด้วยกันแล้ว let's go นะครับมาพร้อมเลย วันนี้เนี่ยจะฝึกแต่งประโยคเด็กๆลูก ถ้าเราพอเราเรียน verb to be ไปแล้วใช่ไหม verb to do แล้วก็ verb to have ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาฝึกแต่งประโยคกันแต่ว่าเบื้องต้นพี่ที่ขอแปลก่อนละกัน verb to be แปลว่าอะไรและคืออะไรลูก verb to be verb to be คือ is am are จำได้ไหม เดี๋ยวพี่ที่ขอเขียนแล้วกันนะ is am are verb to be มี 3 ตัวใช่ไหมลูกจำได้ไหม มี 3 ตัวนะพี่ที่เอาสี นี้ก็ได้โอเค มี is am are ลูก verb to be is am are verb to be แปลว่าอะไรแล้ว เป็นอยู่ คือนะครับผมเป็นอยู่คือลูกverb to be คือเป็นอยู่คือมี is am และก็ are นะครับ verb to do ลูก verb to do ก็จะมี 2 ตัวนะ do กับอะไรเอ่ย does นะครับผม do กับ does แปลว่าอะไรลูก ใครแปลออกเก่งมาก แปลว่า ทำนะครับผมทำลูกความหมายเดียว ต่อมา verb to have verb to have มี 2 ตัวเช่นกันก็คือ has กับอะไรละออกเสียงให้ถูกต้องนะ สอนไปแล้วใช่ไหมลูก has กับอะไร have นะครับ has กับ have นะครับ ตัวไหนใช้กับประธานเอกพจน์พหูพจน์เด็กๆลูก เราก็เรียนไปแล้วใช่ไหมในคลิปที่แล้วนะครับผมแปลว่ามีนะลูก has have แปลว่ามีนะครับเอาล่ะเมื่อรู้แล้วว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้าง และแปลว่าอะไร เราไปแต่งประโยคกัน หกประโยคแรกพี่ตี้จะขอให้น้องใช้ verb to be ก่อนนะลูกเห็นไหมนี่ verb to be ก่อนนะ verb to be ก็คือพวก is am หรือ are นั่นเองลูกเดี๋ยวพี่ตี้ขอเขียนเพิ่มตรงนี้แล้วกัน เอายาวไปเลย is am are มันตกไปแล้วก็ลากให้มันยาวๆนี่ is am are ลูกเดี๋ยวใช้ is am are กันนะครับ เอกพจน์ใช้ is พี่ตี้ขอทวนก่อนละกัน I ใช้ am จำได้ไหมลูก มีตัว I แค่ตัวเดียวที่ใช้ am นะ ที่แปลว่าฉันนะ ส่วนพหูพจน์ใช้ are นะครับผม he she it ลูกใช้อะไรแล้ว he she it he she it คนเดียวก็ใช้ is you we they อะลูก are นะ you we they ใช้ are เพราะว่า I ใช้ am ตัวเดียวมาแต่งประโยคกัน ฉันเป็นนักเรียน เวลาเราแต่งประโยคลูกเอาประธานก่อนนะใจเย็นๆมาเดี๋ยวพี่ดี้ช่วยสอนให้นะครับผมใครอยากจะทำเองก่อนลูกก็ทำเองก่อนได้นะครับผมจดโจทย์จากพี่ดี้ไปเลย แล้วก็ลองไปฝึกเขียนในสมุดดูเอาเองก่อนนะ แล้วก็จะได้ว่าเฮ้ยมาลุ้นกันว่าถูกตรงตามที่พี่ดี้จะเฉลยหรือเปล่านะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าใครบอกว่ายังทำไม่เป็นนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมาทำพร้อมพี่ตี้เลยมาฉันก็คือ I นะครับผมไม่ได้ขอเปลี่ยนสีก่อนนะลูกจะได้แบบชัดๆไปเลย I อันนี้คือ I แล้วนะครับผม I เหมือนขีดเลย เป็นลูกI ใช้ is am หรือ are ตอบแล้วเมื่อกี้ am ถูกง่ายไหมง่ายไหมเนี่ยยังเบื้องต้นอยู่นะเนี่ยเบื้องต้นอยู่นะ ยังง่ายอยู่ ฉันเป็นนักเรียนลูกนักเรียนภาษาอังกฤษว่าอะไร นักเรียน นักเรียนตัวเราเลยอ่ะตัวเราภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร student แต่ก่อนคือจะใส่อาชีพลูกใส่ a กับ an ไปก่อนนะ student ใช้ a นะลูก I am a student ฉันเป็นนักเรียนโอเคได้ประโยคนึงแล้วเห็นไหมลูก ง่ายไหมง่ายไหมคุณอันนี้ประโยคที่บ้างคุณ เดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนสีปากกาให้แล้วกันนะครับผม you คุณทำไมลูก you ใช้ is am หรือ are you คุณครูเป็นอาชีพมาลูก เอาคำศัพท์คุณครูก่อน teacher อาชีพก็ต้องใช้ a นะครับผม a หรือ an ลูกแล้วแต่คำศัพท์นะ teacher สะกด T E A C H E R teacher you are a teacher เห็นไหมเนี่ยมันก็ได้ประโยคภาษาอังกฤษแล้ว แล้วก็ลองฝึกพูดดูลูกนะ พวกเราอยู่ที่บ้านอยู่ เห็นไหมลูกใช้คำว่าอยู่ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็คือ is am are มันจะแปลว่าเป็นก็ได้ลูกเห็นไหมอยู่ก็ได้ลูกหรือว่าคือก็ได้นะ เนี่ยในความหมายที่6ลูกไม่มีคำว่าคือไม่มีคำว่าคือนะ แต่ว่าในความหมายนั้นน่ะมันใส่การบอกลักษณะของตัวละครหรือสัตว์หรือคนอย่างนั้นแหละมันใช้ is am are ได้ลูก พวกเราอยู่ที่บ้านมาดูพวกเราภาษาอังกฤษคือ we we ใช้ is am หรือ are แล้วลูก we ใช้ are we are อยู่ที่บ้านเนี่ยคำว่า are ก็คือคำว่าอยู่แล้วลูกอยู่แล้วนะ เป็นอยู่คือนะโอเค ที่บ้าน at ก็คือที่บ้านก็คือ home นะครับผม at home house ก็ได้ลูกโอเค Peter อยู่ในประเทศไทยเอา Peter อาจจะเป็นชื่อเฉพาะก็ต้องมาฝึกสะกดหน่อยลูก Peter Peter เดี๋ยวพี่ที่ขอปรับฟอนต์ให้มันเล็กนิดนึงเพราะเดี๋ยวประโยคมันจะยาวมากๆเลยนะ Peter โอเคลูก เล็กนิดหนึ่งนะ Peter อยู่ก็คือ Peter ใช้ is am หรือ are Peter is นะครับผม อยู่ใน is ในลูก in นะ is in อยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยก็ Thailand นะครับผม Thailand ลูกใครสะกดได้ถูกเก่งมากเลย นี่ Peter is in Thailand นี่ Peter อยู่ในประเทศไทยคำไหนแปลว่าอยู่ลูก is นะเห็นไหมเพราะว่า is am are แปลว่าอะไร เป็นอยู่คือนะครับ เด็กผู้ชายหลายคนเป็นคนดี เด็กๆลูกนี่ประธานคืออันนี้ลูกเห็นไหมเนี่ย เอานี้เป็นหลักก่อน เด็กผู้ชายหลายคน เด็กผู้ชาย boy หลายคนมันคืออะไรลูกหลายคนนะก็คือเติม s นะ ภาษาอังกฤษตลกมากเลย เติม s ปั๊บก็คือเป็นหลายคนละง่าย ๆ เลยอะง่ายไหมง่ายเลยอะนะครับ เป็นคนดีลูกนี่เป็นก็คือ is am are นะครับผม is am are ลูก boys ใช้ is am หรือ are ลูกดูที่นี่เห็นไหม boy มันหลายคนนะ เป็นพหูอะไรเขาเรียกพหูพจน์ก็ต้องใช้ are นะครับ boys are คนดี boys are good นะครับ แค่นี้ก็ได้เห็นไหม boys are good นะครับ ก็แปลว่าเด็กผู้ชายหลายคนเป็นคนดีนะครับผม แมวหนึ่งตัวน่ารัก โอ้ แมวหนึ่งตัวลูก ถ้าหนึ่งตัวฝรั่งเขาไม่ค่อยเขียนเลขหนึ่งนะ แต่เขาจะเขียนสิ่งนี้ก็คือ a นั่นเองเด็กลูก เรียนไปแล้วลูกเรียนไปแล้วนะ a แทนหนึ่งได้นะสะกดแมวพี่ลูก cat C A T นะครับ แมวหนึ่งตัวโอเคมาแล้ว น่ารักลูกก่อนจะบอกว่าน่ารักเนี่ยเอา is am are ก่อน แมวหนึ่งตัวใช้อะไร is นะครับเพราะเป็นเอกพจน์นะครับผมน่ารักลูกน่ารักน่ารัก ภาษาอังกฤษว่าอะไรน่ารัก น่ารักใครรู้เก่งมากเลยนะลูก beautiful คือสวยนะ แต่ว่าพี่ที่อยากได้คำว่าน่ารักเลย น่ารักคือ cute นะครับผมลูกนี่ cute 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 เธอน่ารักจัง หลักการจำจำไว้ น่ารักคือ cute cute สะกดลูก C U T E cute นะครับ เสร็จแล้วลูกเห็นไหมนี่คือประโยคที่แต่งโดย verb to be นะครับ ไปต่อลูกนี่คือ verb to do บ้าง verb to do แปลว่าอะไรแล้วทำทำนะครับ มีสองตัวพี่ดีขอเขียนก่อนละกันขอยืดไปก่อน ยืดยาวเลย do กับ does มีสองตัวลูกขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะ do กับ does ดำก็ได้ โอ้ I'm sorry ไม่ได้เลื่อนเธอ จะเลื่อนข้างบน <laughs> โอเค do does เอาล่ะ เอกพจน์ใช้ does he she it ใช้ does ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์หรือ I you we they จะใช้ตัวนี้ลูก do นะครับผมมาฝึกแต่งประโยคกันลูก ฉันทำการบ้านใจเย็นๆนะใจเย็นๆแน่นอนใครอยากทำก่อนก็ stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมทำพร้อมกันกับพี่อาร์ตี้ก็เอาเลยลงมือ I ก่อนลูก ฉันทำ I ใช้ do does เมื่อกี้ do I do การบ้านลูกเราเป็นเด็กนักเรียนนะศัพท์คำว่าการบ้านต้องรู้ต้องสะกดให้ได้ลูกเอาคำว่าบ้านก่อน H O M E home บ้านก่อนนะลูกแล้วก็คำว่า work ที่แปลว่างาน งานนะครับการบ้านก็คืองานที่ทำที่บ้าน <laughs> นะครับผม I do homework อย่าลืมจุด full stop ด้วยลูกเนี่ยจุด full stop ด้วยเนี่ยไอจุดเนี่ยภาษาอังกฤษมันจะมีเวลาน้องเขียนจบประโยคแล้วหรือยังเนี่ยถ้าจบแล้วก็จุดไปเลยนะครับผม คุณทำการบ้านอ่ะมาคุณ you คุณคือ you ลูก you you ใช้ do หรือ does do แน่นอนลูก you do homework ลูกการบ้านก็ลอกมาเลย homework นะครับผมเห็นไหมลูกง่ายไหมเขาทำการบ้านเขาอันนี้เอาเป็นเขาผู้ชายก็ได้เขาผู้ชายเขาผู้ชายภาษาอังกฤษคือ he he ใช้ do หรือ does แล้วลูก he ใช้ does นะครับผมการบ้านก็เหมือนเดิมลูก homework เป็นไงลูกแต่งประโยคเองไปหรือยังใครแต่งเป็นเองนี่เก่งมากนะลูกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอเราเรียนคลิปที่แล้วเรียนการใช้ verb to do to have to be อะไรอย่างเงี้ยพอเรียนไปแล้วพอเรามาฝึกแต่งประโยคเองลูกเห็นไหมเนี่ยน้องเริ่มเขียนภาษาอังกฤษได้แล้วนะลูกนะแล้วก็เขียนได้ถูกไวยากรณ์ด้วยนะเก่งมากเลยข้อ4ลูกลิซ่าเด็กๆต้องสะกดชื่อลิซ่าเป็นลูกใครเป็นแฟนกับ Blackpink มั่งอ่ะนะลิซ่าลิซ่าก็คนเดียวใช่ไหมใช้ do หรือ does แล้ว does นะลูกแบบฝึกหัดมั่งแล้วอ่ะ does แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษก็คือ exercise exercise นะครับผมมันแปลว่าแบบฝึกหัดก็ได้ด้วยหรือแปลว่าออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันลูกเห็นไหม exercise นะเด็กผู้หญิงคนนี้ทำการบ้านเด็กผู้หญิงคนนี้มีคำว่าคนนี้ด้วยลูกใครรู้ภาษาอังกฤษคำนี้เก่งมากลูกเอาคำนี้ก่อนเอาคำว่าคนนี้ขึ้นก่อน this this คือคนนี้ลูก this นะ this ปรับเล็กนิดนึงนะเดี๋ยวประโยคมันจะยาวเกินไปแล้วแน่ผู้หญิงลูกผู้หญิงผู้หญิงเอาคำว่า girl ก็ได้หรือ wo อะไรลูก woman ก็ได้นะใครจะเอา girl ก็ได้ลูก G I R L นะได้เหมือนกัน this woman ทำแน่นอนลูกกี่คนนี้คนเดียวนะครับใช้ does การบ้านลูก homework เห็นไหมยาวเหยียดแล้วช่างมันยังเห็นอยู่นะขอสักนิดหนึ่งแชบโอเคเด็กๆหลายคนทำแบบฝึกหัดเด็กๆหลายคนนะลูกภาษาอังกฤษอันเนี้ยก็คือ ชิวอะไรเอ่ยพี่ที่เชื่อว่าน้องก็รู้คำนี้ลูก children เก่งมากใครรู้เก่งมากใครตอบก่อนพี่ได้เก่งมาก children ขอย่อนิดนึงทำลูกหลายคนใช่ไหม do does แล้ว do แบบฝึกหัดลูกลอกมาเลย E X E R C I S E exercise นะครับผม do exercise นะครับเรียบร้อยลูกอันนี้คือ verb to do นะครับผม ต่อไป verb to have มั่งอ่ะเรามาแต่งประโยคที่มีคำว่ามีบ้างนะครับผม มีคำว่ามี อ่ะมีสองตัวเช่นกันแล้วก็คือ has กับ have นะครับผมเรียนการออกเสียงไปแล้ว เด็กๆลูกออกให้ถูกนะ อันนี้ has อันนี้ have นะครับ ฉันมีเงิน มามามาฉันก่อน ฉันก่อน I ลูก I ใช้ has หรือ have I I U V they มันจะใช้หลักการเดียวกันลูกในเรื่องของ verb to have นะ I ใช้ have นะครับ เงิน money ใครสะกด money เป็นเก่งมาก money นะครับ จุด full stop ด้วยลูกจบแล้ว พวกเขามีบ้าน พวกเขา พวกเขาก็คือ they ลูก they ไม่ใช่ทำเมื่อกี้นะ อะไรนะ they อ่ะมี they ใช้ have นะครับ บ้านลูก they have a house หรือ home ก็ได้ลูก home ก็ได้ อันนี้เอา house บ้างนะ อ่ะพี่ที่ใส่ a ด้วยตัวหนึ่งเพราะว่าก็หมายถึงว่าบ้านหลังเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ระบุว่ากี่หลังลูก แล้วก็ใส่ a เข้าไปนะครับผม they have a house หล่อนมีสุนัขลูกหล่อนก็คือหล่อนผู้หญิงนะ ภาษาอังกฤษคืออะไร she มี she ใช้ has หรือ have แล้วออกเสียงให้ถูกนะ has หรือ have has นะลูก สุนัขลูก โจทย์ก็ไม่ได้บอกว่ากี่ตัวนะ แต่ว่าใส่หนึ่งไปตัวหนึ่งลูกอ่ะก็คือ a นะ dog d o g dog เรียบร้อย เจนมีส้มผลเดียว โอ้เจนอะรู้จักเจนนุ่นโบไหมลูก เออ อ่ะ เจนมีส้มผลเดียว เอาเจนก่อนชื่อไทยเนาะ เขียนอังกฤษถูกไหมฝรั่งก็มีชื่อเจน อ่ะเจน เจนเขียนอย่างนี้ลูก J A N E เจน มีคนเดียวก็ใช้ has นะ เจน has ส้มผลเดียว อันนี้โจทย์ระบุเลย ผลเดียวลูกผลเดียว ใช้ an orange ทำไมเราใช้ an ลูกรู้ไหมทำไมมันไม่ใช่ a แล้วลูกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า orange มันขึ้นต้นด้วยตัว O A E I O U เป็นสระต้องใช้ an นะลูก อย่าลืมอย่าลืม นุ่นนุ่นมาเจนแล้วก็นุ่นบ้าง นุ่นนุ่นภาษาอังกฤษลูกสะกดอย่างนี้นะ N O O N ลูกนุ่นเออภาษาไทยคือนุ่นไง ภาษาอังกฤษมันได้แค่นุ่นนะครับผมมันได้แค่นั้นแหละ ฝรั่งมันออกเสียงไม่ค่อยชัดภาษาไทยเรานะครับ นุ่นมีคนเดียวนะก็ใช้ has นะครับผม ส้มหลายผลลูก อันนี้ไม่ต้องใช้ an แล้วนะ หลายผลก็คือเขียน orange แล้วก็เติม s เข้าไปลูกเห็นไหมพอเติม s มันก็ตลกมากภาษาอังกฤษทำไม หลายอันแล้ว โบมีจักรยานเอาโบมั่งโบโบโบพี่ที่ขอเขียนภาษาไทย เอ้ยภาษาอังกฤษหาว่าโบแบบนี้ B O W โบเหมือนโบอ่ะโบที่ผู้หญิงเขาติดอ่ะนะครับผมโบคนเดียวใช้ has ใช่ไหมลูก จักรยานโจทย์ก็ไม่ระบุว่ากี่คันนะ แต่ว่าเอาคันเดียว เขียน a ตั้งไว้ก่อนลูก ใครสะกดจักรยานภาษาอังกฤษได้เก่งมาก bicycle Bicycle นะฮะ B I C Y C L E bicycle โอเคลูก นี่คือ verb to have นะครับ สุดท้ายลูกคราวนี้เนี่ย พี่ตี้ขอรวมหมดเลยนะครับผมเอาละอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงพี่ตี้ขอรวม เนี่ยมี verb to be เป็นอยู่คือใช่ไหม verb to do do กับ does แปลว่าทำ verb to have ก็คือ has กับ have แปลว่ามีคราวนี้ลูก อันดับแรกพอจะแต่งประโยคภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่ะพอมีภาษาไทยลูกพยายามจับ คำศัพท์ก่อนนะว่าจะเอาตัวอะไร ดูข้อหนึ่งลูกแนนทำแบบฝึกหัด อันเนี้ยจะเอาคำว่าทำลูก เน้นก่อน พวกเขามีส้มสองลูกนี่คือมีนะ จะได้รู้ว่ากริยาใช้อะไร ฉันเป็นนักมวยอ๋อนี่โอ้เป็นเลยนะครับผม นักมวยคนนี้เป็นนี่เป็นดูเห็นไหมเนี่ย เป็นอยู่คือนะ เดี๋ยวใช้ is am are to be แน่นอนเลย ผู้ชายคนนี้ทำการบ้านนี่ไงทำเห็นไหม ทำโอเค ผู้ชายคนนั้นมีเงินเอามีโอเค มาลูกมานี่พี่ที่ แบ่งไอ้สีแดงนะ ให้รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องใช้กริยาอะไรบ้างนะ เอ้ามาข้อแรกก่อนลูกไม่เสียเวลาแนน แนน แนนแนนทำแนนคนเดียวใช่ไหมลูกทำก็คือ verb to do ลูก do หรือ does แล้วแนนใช้อะไร does นะครับผมแบบฝึกหัดลูกลอกไอ้คำศัพท์หน้าเมื่อกี้มาได้เลยนะครับผมเด็กๆลูกไปช้าๆก็ได้ลูกใครแบบว่าเพียตี้แป๊บหนึ่งนะ ทำนี่ do กับ does ใช่ไหมไม่ใช่ has have เหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปช้าๆได้ลูก คลิปวิดีโอของพี่ตี้น้องสามารถกดกลับไปดู ก่อนหน้านี้สักนิดนึงก็ได้ลูกนะแต่ว่าพี่ตี้ขออนุญาตสอนต่อไปนะลูกนะเพราะว่าเพื่อนเราบางคนก็โอเคกำลังรอพี่ตี้นะครับผมสอนอยู่นะลูกนะโอเค ไปละพวกเขามีส้มสองลูกพวกเขาลูกไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพี่อาร์ตี้จะไปช้าๆให้พวกเขา they ลูกโอเค they นะ มีอ้าวก็คือ have นี่ลูก has หรือ have แล้วล่ะ they ใช้อะไรลูก has หรือ have they ใช้ have ใครตอบได้เก่งมากเลย have เพราะว่า they เป็นพหูพจน์ใช่ไหมลูกพหูพจน์หลายคนนะ have ส้มสองลูกอันนี้โจทย์ระบุแล้วว่ามีสองลูกเราก็ขอเขียนภาษาอังกฤษสองไว้ก่อนลูก two two orange เดี๋ยวพี่ดีขอย่อตัวอักษรนิดนึงเดี๋ยวมันจะยาวแน่นอนเลย orange O R A N G E อย่าลืมเติม s ด้วยนะลูกเพราะว่าส้มมันเกิน2ผลแล้วมันเกิน1นั่นแหละเป็น2ผลขึ้นไปแล้วนะครับผม They have two oranges โอ้การเขียนประโยคนี้ถูกเก่งมากแต่ว่าน้องเขียนภาษาอังกฤษได้แล้วลูก ฉันเป็นนักมวยมั่งมาฉันลูก อ้าวฉันง่ายๆเลย I ก่อนใช่ไหมเป็นเนี่ยก็คือคำว่า verb to be ไงลูกเป็นนะก็คือ is am แล้วก็ are นะลูก I ใช้อะไรลูก I Am เก่งมาก เป็นนักมวยลูก อันนี้อาชีพใช่ไหมลูก เตือนแล้วถ้าเป็นอาชีพต้องมีอะไรก่อนเสมอเลย อะก่อนนะลูกอะก่อนนะ ใครรู้ว่าศัพท์นักมวย เก่งมาก นักมวยคือ boxer ใช่แล้วหลายคนหัวเราะ ใช่ลูก boxer แปลว่านักมวยก็ได้นะครับ เป็นทรงกางเกง boxer ก็ได้ แต่ boxer แปลว่านักมวยนะครับผม I am a boxer โอเค ฉันเป็นกางเกง boxer <laughs> ไม่ใช่ ฉันเป็นนักมวยนะครับผม ใครมันจะเป็นกางเกง boxer ต่อมานักมวยคนนี้เป็นคนดี เอ้า นักมวยคนนี้ลูก คนนี้ เอาคำว่าคนนี้ก่อนนะ คนนี้ก่อน this โอเค ประโยคยาวไหมอ่ะ เดี๋ยวขอนิดนึง this นักมวยลูก box อะไรเมื่อกี้ boxer this boxer นักมวยคนนี้ เป็น โอเค เป็นก็คือ verb to be is am are ลูก นักมวยคนนี้กี่คนอ่ะ คนเดียว ใช้ is am หรือ are ลูก is นะครับผม เป็นคนดี is good นะครับผม is good ข้อ 5 ผู้ชายคนนี้ มีคนนี้อีกแล้ว แน่นอนลูกทำถูกใช่ไหม มา ยังไง ยังไง this ก่อนใช่ไหม this ย่อนิดนึงนะครับ this ผู้ชายลูกผู้ชาย ผู้ชายภาษาอังกฤษคืออะไร man this man ผู้ชายคนนี้ทำลูกคนนี้ทำนะทำ verb to do ไงลูก มีสองตัว do กับ does ผู้ชายเนี่ยกี่คน คนเดียว คนนี้คนเดียว ใช้ do หรือ does แล้ว does นะครับผม เหมือนแนนข้างบนเลยไม่รู้เนี่ย แนนก็คนเดียวใช้ does this man ใช้ does ทำการบ้านลูกอาการบ้านสะกดถูกไหมเมื่อกี้การบ้าน สะกดบ้านก่อน home แล้วก็งาน work homework ก็คือการบ้านเลยนะคำศัพท์ตลกนะภาษาอังกฤษ ผู้ชายคนนั้นมีเงินลูก คนนั้น คนนั้น มันจะไม่ใช่ this แล้วลูกไม่ใช่ this นะ แต่เป็นคำนี้ อะไรละ ใครรู้เก่งมากเลย that นะครับผม that that อะไรลูก that man นะ ผู้ชายคนนั้นมี verb to have ลูกนี่ verb to have มีสองตัว has กับอะไร has กับ have นะครับ that man ลูกผู้ชายคนนี้กี่คนเนี่ยคนนั้น คนนั้นกี่คนเนี่ย คนเดียว คนเดียวใช้ has หรือ have has นะครับ เงินลูกเงินก็ money เมื่อกี้ลองมาเลย money นะครับผม เรียบร้อย เป็นไงลูกยากไหมยากไหม ใครแบบว่า เอ้ยพี่อาร์ตี้ครับ มันยังยากอยู่อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พยายามกลับไปดูกอไปดูก่อนหน้านี้ หรือว่าดูคลิปนี้หลาย ๆ รอบนะลูกทวนทวนเยอะ ๆ นะ จะได้ว่า เฮ้ย เอาให้แม่น เอาให้แม่นเลยนะครับผม จะได้ไปเรื่องต่อไปได้เก่งกว่านี้นะครับผม ส่วนใครเป็นแล้วลูก เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปใน lesson ต่อไปนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้พี่อาร์ตี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย